ครับวันนี้ก็ มาพบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับเวลาเดิมนะครับ ก็มาดูชีวิตเจ้า3ตัวนะครับ หลังจากที่อาบน้ำเมื่อวานครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้หวีนะครับ ขนก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ส่วนมากผมจะหวีทุกวันตอนเย็นนะครับ ก็จะ เอาไดร์เป่าผมเข้าเป่าก่อนครับแล้วก็เอา แป้งเข้าโรยนะครับแล้วก็เอาหวีนะครับ เนี่ยครับหมาพันธุ์เล็กเนี่ยชอบเห่านะครับหมาปอมนะครับ ขนาดผมเอาขังไว้อยู่หน้าบ้านขังกรงนะครับให้เจอคนเยอะๆครับก็ยังเห่าอยู่นะครับ แต่เจ้าตัวเมียทั้งสองทะเลาะกันแล้วครับ เจ้ามดส้ม มดส้มก็เห่าไม่หยุด มดส้มในแผงคอจะขาวนะครับ อันนี้จะ เข้มหน่อยครับตามที่อาบน้ำครับเวลาขนถูกน้ำตัวสองตัวจะเข้มครับตัวนี้จะออกขาวหน่อยนะครับ น่าจะเป็นส้มอ่อนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นส้มเข้มนะครับสองตัวนี้ครับ ให้น้องกินน้ำแบบในขวดแบบนี้ครับจะทำให้ขนน้องครับไม่เปียกน้ำครับถ้าขนน้อง เปียกน้ำขนน้องจะเป็นกระจุกนะครับตรงใต้คอพวกนี้ครับเวลาเราให้น้ำเป็นถ้วยนะครับใส่ถ้วยให้น้องดื่มนะครับ ขนน้องก็จะเปียกน้ำครับเป็นกระจุกนะครับ นี่ครับผมก็ปล่อยอย่างนี้ทุกวันนะครับก็ขังไว้อย่างนี้ครับ ให้น้องได้มีพื้นที่ในการเล่นครับเดี๋ยวตัวอีกสักพักน่าจะเอาไว้ในกรงเนี่ยครับทั้งวันเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คือน้องยังเล็กอยู่อยากจะเล่นมากกว่าครับ ตัวผู้นี่กินได้ทั้งวันครับ เจ้าลิซ่านะครับ ลิซ่าน่าจะเข้มนะครับ ถ่ายมุมสูงกันบ้างครับ หางน้องพาดหลังสวยนะครับ ขนสวยนะครับ นะครับเริ่มทะเลาะกันอีกแล้วครับ ปลาส้ม ปลาส้มมดส้ม จะตั้งชื่อว่าปลาหมดก็กลัวเขางงครับปลาส้มปลาทอง ปลาจ่อมพวกนี้ครับปลาดาวพวกนี้ครับเดี๋ยวเขาเรียกปลานี่เขาจะวิ่งมาหมดเลยครับก็เลยต้อง ตั้งชื่อให้มันแตกต่างกันไปเลยนะครับปลาทองมดส้มลิซ่าพวกนี้ครับ ตามลักษณะตัวเขานะครับมดส้มจะตัวเล็กลิซ่าจะชอบร้องปลาทองนี่จะชอบกินครับตัวโตกว่าพรรคพวกนะครับ ก็มีบางคนก็ชอบตั้งชื่อให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ เจ้าปลาทองครับกินอีกแล้วครับ ตัวเมียนี่ก็ตัวเล็กนะครับจะเป็นแม่พันธุ์ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับแต่แม่เขาก็ตัวเล็กนะครับคลอดเองนะครับ ผมเคยเล่าไปหรือยังครับตอนเขาเกิดนะครับ ถุงน้ำคร่ำเขาออกมา คราวนี้มันแตกนะครับผมก็ตกใจจะรีบพาไปหาหมอนะครับเพราะว่าถ้าถุงน้ำคร่ำมันแตกมันจะอันตรายนะครับแต่ที่จริงมันไม่เป็นไรครับแค่ถุงน้ำคร่ำด้านนอกนะครับ คือถุงน้ำมันแตกเฉยๆครับ ถ้าถุงน้ำคร่ำที่มันห่อตัวลูกสุนัขจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ พอผมขึ้นรถไปกลางทางครับแม่เขาก็คลอดออกมาครับเป็นถุง ลูกหมานะครับก็ฉีกทำคลอดบนรถเลยนะครับแล้วก็กลับบ้านเลยครับ ตัวแรกคือมดส้มนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่สองจะเป็นเต้าลิซ่าตัวนอนนี่ครับนี่ก็เกิดที่บ้านครับ ตัวนี้เกิดบนรถนะครับตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามคือเจ้าปลาทองครับก็คลอดง่ายครับแป๊บเดียวเองครับแต่ว่าผมตกใจไปเองครับตอนแรกครับที่ถุงน้ำเขาแตกครับ เพราะเขาเป็นคอกแรกด้วยครับก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะคลอดเองได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้พาไปเอ็กซเรย์แต่แรกครับ อาการเขานะครับตอนกลางคืน เขาจะคลอดตอนเช้านะครับประมาณ 9 โมงนะครับตอนกลางคืนเขาก็วนกระวายนะครับผมเอากล่องให้เขานอนนะครับเขาก็จะโกยนะครับคูดนั่นคูดนี่คาบนั่นคาบนี่นะครับไม่ค่อยนอนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเขาน่าจะคลอดแล้วนะครับก็เลย นั่งดูเขานะพอ 7:30 หรือ 8 โมงนะครับเช้านี่ครับก็ถุงน้ำเขาก็ออกจาก ก้นเขามาครับก็เลยเฝ้ารอเขาครับ พอถุงน้ำแตกก็ตกใจครับเลยรีบขึ้นรถเลยนะครับ ก็นั่งดูทั้งวันก็มีความสุขดีครับดูเจ้าพวกนี้ครับ ดูการเจริญเติบโต บางทีก็มันเขี้ยวมันไส้ครับมันซน พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังนะครับ ก็ค่อยๆสอนเขาไปครับ ตอนนี้ก็จูงสายจูงได้แล้วครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ซื้อห้องน้ำมาให้ ถ่ายก็ไม่ถ่ายฉี่ก็ไม่ฉี่ก็มาฉี่บนหญ้านะครับ หญ้าเทียมนี่ครับเห็นไหมครับ เจ้ามดส้มนี้ก็ถ่ายไม่เป็นที่ครับ เดินไปเรื่อยครับ เห็นไปถ่ายตรงนี้แล้วครับเห็นไหม ไม่เป็นที่เลย เดี๋ยวค่อยเก็บ ช่วงนี้ลูกหมากำลังเจริญเติบโตนะครับก็ เกือบ4 เดือนนะครับ วันที่12นี้ก็4 เดือนนะครับก็ กินกิน นอนนอน เดี๋ยวเขาจะต้องขนใหม่เขาจะเริ่มขึ้นอีกนะครับเขาไม่ใช่สีนี้นะครับเขาจะเป็นสีส้มสว่างนะครับ ด้านบนของน้องนะครับ หมาขนนี่เราต้องดูแลขนเขาหน่อยนะครับ ต้องขยันดูนะครับไม่นั้นขนเขาจะเป็นสังกะตังนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาแต่เราอยากเลี้ยงหมาพันธุ์เล็กนี่ก็จะพวกชิวาว่าพวกนี้ครับก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งครับแต่ต้องเป็นขนสั้นนะครับเพราะชิวาว่าเขาจะมี2อย่างครับขนสั้นขนยาวนะครับ บางทีก็มีขนขนาดกลางคือเขาเอา ขนสั้นกับขนยาวมาผสมกันนะครับ ปอมเมอเรเนียนก็มีหลายหน้านะครับ หน้าฟ็อก คือหน้าจิ้งจอกมีหน้าตุ๊กตา มีหน้าหมี เกรดก็จะมีเกรดเลี้ยงเล่น เกรดโชว์เกรดประกวดนะครับ ก็อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับ ถูกสุดก็เกรดเลี้ยงเล่น เกรดเลี้ยงเล่นนี่ก็ไม่ใช่ว่าเราเอามาเลี้ยงเล่นๆนะคือความสวยเขาครับก็ สู้เกรดโชว์ไม่ได้ครับแต่ก็ ถ้าซื้อจากฟาร์มหรือที่บ้านเราก็คือเกรดเลี้ยงเล่นเราก็สวยกว่าหมาชาวบ้านทั่วไปครับ เกรดโชว์คือเลี้ยงเอาไปอุ้มเอาไปไหนเนี่ยครับก็คือมันสวยครับ ถึงแม้จะไม่ถูกตามลักษณะตามสายพันธุ์ เขาก็สวยครับ คือสวยในสายตาของเราครับ แต่ถ้าเกรดประกวดนี่คือตาม ลักษณะสายพันธุ์เขาเลยนะครับ ที่กรรมการเขาตัดสินนะครับ หน้าก็จะไม่สั้นมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกรดโชว์ของเรานี่เราจะชอบหน้าสั้นหน้าหมีนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พามาดูลูกหมาปอมของผมตามปกตินะครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ